สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนระยะสั้น เลขเด่นแบบสองตัวของแอดดังเม็ดทรายนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของแอดดังเม็ดทรายคำนวณได้สี่กับเก้า มีเลขเก้าเข้าหลักสิบนะครับ หวยออกสามเก้าสอง ส่วนแนวทางงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับสี่ทุกท่านสามกับสี่ แนวทางเด่นบน เลขเด่นสองตัวระยะสั้นของแอดดังเม็ดทราย มาต่อกันที่แนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้นะครับสูตรคำนวณของแอดนางฟ้าราศีมังกร เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสี่ทุกท่านได้เลขสี่นะครับ มาลุ้นกันสี่จะมาไหม มาแล้วจะไปด้านบนหรือว่า จะลงไปด้านล่างอันนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดสมุดบันทึก สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสอง สองก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกสามเก้าสอง สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์ทุกท่านได้เลขศูนย์นะครับ แนวทางบนตัวเดียว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดสมุดบันทึกนะครับใบนี้เป็นข้อมูลจับคู่สองตัวด้านบนด้านล่างนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์สูตรที่คำนวณได้ก็คือหกเก้ากับแปดเก้าทุกท่าน ด้านล่างสุดนะครับ คำนวณได้หกเก้ากับแปดเก้า จับคู่กันได้หกเก้า แปดเก้า หกแปดแล้วก็เก้าเก้าตามลำดับ แนวทางของสมุดบันทึกนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับใบนี้อาจารย์บอกว่าหลักร้อยชุดเต็มสูตรนะครับ ตัวเด่นได้สามตัวรองได้สองตัวกันได้แปดนะครับ บอกเพิ่มเติมด้านล่างสุดบอกว่าหลักร้อยที่ไม่ติดดับครับ แนวทางของอาจารย์ทองเปลว มาต่อกันที่แนวทางบนตัวเดียวของแอดสอสนามบินน้ำ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขเก้าทุกท่าน เก้าก็เข้านะครับเข้าหลักสิบ หวยออกสามเก้าสองศูนย์หก ส่วนแนวทางงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือ วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางบนตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้เลขสามทุกท่าน ได้เลขสามนะครับ สูตรคำนวณของแอดสอสนามบินน้ำ มาลุ้นกันครับสามจะมาไหม มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนมัดรวมนะครับ มีแนวทางเด่นบนของแอดฝนทุกท่านคำนวณได้สาม สี่ ห้า มัดรวมกันกับแนวทางเด่นบนของแอดโจอี้นะครับ แอดโจอี้คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขสาม ส่วนชุดที่มัดได้ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดฝนนะครับใบนี้เด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบห้าตัวครับ แอดฝนคำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวดที่ผ่านมาคำนวณได้สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะมี เลข สองนะครับเข้าหลักหน่วยทุกท่าน หวยออกสามเก้าสอง แนวทางสิบหน่วยบนนะครับ อีกหนึ่งข้อมูลของแอดฝนจะเป็นข้อมูลด้านล่างทุกท่านสามสูตรนะครับมีแนวทางสิบล่าง สิบหน่วยแล้วก็สอนอล่าง งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายได้ตัวชนเด่น ได้ตัวชนเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง ก็มีเลขศูนย์นะครับทุกท่านที่เข้าหลักสิบ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สิบล่างคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แล้วก็สิบหน่วยล่างได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอนอล่างได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ชนสองสูตร ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองแปดทุกท่าน ชนสองสูตรได้เก้าศูนย์หนึ่งสองแปดตัวรองได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างของคนไทยหัวใจสิงห์ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์ก็มีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขหกทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สองกับสี่ หก เจ็ดนะครับ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดทุกท่าน แนวทางสิบหน่วยล่าง ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดสองตัวด้านล่างระยะสั้นนะครับแนวทางของอาจารย์ตามล็อก งวดนี้อาจารย์วางงวดแรกทุกท่านหนึ่งกรกฎาคมหกแปด ทำได้ทั้งหมดหกชุดนะครับก็จะมีเก้า เก้า เก้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า เก้า ห้า เจ็ดแล้วก็ห้า สี่ครับ แนวทางของแอดตามล็อกข้อมูลสองตัวด้านล่างระยะสั้น ต่อมาจะเป็นแนวทางขนมไทยนะครับข้อมูลด้านล่างของแอดเกษตรนาย่า ตัวเด่นคำนวณได้สองกับสี่นะครับ แล้วก็ชุดเต็มอยู่ด้านล่างนะครับมีหก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ ส่วนชุดที่ อาจารย์วัดดวงไม้สี่ชุดนั้นก็จะมีหก สอง หก สี่ แปด สอง แล้วก็แปด สี่ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลวัดดวงนะครับชุดเดียว สามตัวของอาจารย์คำนวณได้ห้า หก เก้าทุกท่าน ห้า หก เก้า สองตัวก็มีห้า หก ห้า เก้าแล้วก็หก เก้า แนวทางของแอดเกษตรนาย่านะครับชุดวัดดวงขนมไทย มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์พิมลนะครับหนึ่งกรกฎาคมหกแปด เด่นบนตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้เจ็ด สามตัวได้สี่ เจ็ด แปด สองตัวมีเจ็ด แปดกับเจ็ด ศูนย์ มาต่อกันที่ข้อมูลล่างนะครับ ล่างตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้เก้า สองตัวมีสี่ เก้า ห้า เก้าแล้วก็ศูนย์ เก้าทุกท่าน แนวทางของอาจารย์พิมลสรุป ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเน้นของแอดคมนะครับสามตัวทุกท่านอยู่ด้านบน สองตัวจะอยู่ด้านล่างนะครับแคปหน้าจอเอาทุกท่าน ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ครับ ต่อมาครับใบนี้แนวทางของแอดเทพ สามตัวของอาจารย์ได้เจ็ด สอง สี่กับห้า สอง สี่นะครับ เจ็ด สอง สี่กับห้า สอง สี่ สองตัวได้สอง สี่ชุดเดียว ต่อมาครับใบนี้แนวทางหนุ่มตาคลีงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลบนของอาจารย์หลุดนะครับตัวเด่นคำนวณได้ศูนย์ หลุดลงไปด้านล่างนะครับตัวเด่น สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับของแท้แน่นอนหนึ่งกรกฎาคมหกแปด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านเด่นบนตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้แปดนะครับชุดที่ชอบก็คือศูนย์ แปด เก้าตีตัวไปกลับ ชุดเบิ้ลอยู่ฝั่งทางซ้าย ชุดรองอยู่ด้านล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาศรีสะเกษกันเองนะครับเป็นแนวทางบนแบบเดาเอาครับ อาจารย์ให้หกสองห้ามาทุกท่าน หกสองห้ามาชุดเดียวสำหรับสามตัว สองตัวก็มีสองห้ากับห้าสอง มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์สมยศนะครับสามตัวได้สองสามหกสี่ห้าเก้าแล้วก็สองสามเก้า สองตัวมีสี่ศูนย์แปดศูนย์แล้วก็แปดเก้าทุกท่าน ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับของ เอส เอส บี ครับ แนวทางของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็ตามที่เห็น มาต่อกันที่แนวทางโค้งสุดท้าย สามตัวของอาจารย์ได้ห้าเก้าหกกับสี่เจ็ดห้าทุกท่าน ห้าเก้าหกกับสี่เจ็ดห้า สองตัวมีเก้าหกเจ็ดห้าสามแปดแล้วก็เก้าหกนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนของอาจารย์จินดาทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคำนวณได้แปดกับเก้า เก้ามานะครับ งวดใหม่ได้สามกับเก้าทุกท่านอยู่ด้านล่าง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ